มาครับผมวันนี้เราอยู่กับบังโตนะครับผมเราพามาที่ร้านบีซี่นะครับผมมากินเนื้อ
จะเด็ดเท่าร้านบางหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวมีเมนูเด็ดด้วย แต่ผมยังไม่บอกว่ามันคืออะไรมา
ช่วยบอกได้ไหมเมนูอะไร ช่วยบอกได้ไหมฉันได้ทุกอย่าง ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
และเมนูที่อยากจะให้บังชิมในวันนี้นะครับผมนั่นคือ Rice Pot Chinatown Short Rib ครับโคตรอร่อยบังลองชิม นี่
อร่อย อร่อย
อีกแล้วเหรอบังจะไม่ชิมให้แบบดีๆเลยเหรอ ไม่พูดดีๆเลยเหรอ
สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีฉันที่จะไม่ดูพอใจจะได้ดู
เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็ที่สั่งมาบังจ่ายนะ
ไหนว่าเธอจะจ่ายตังค์ไหนว่าเธอจะเลี้ยงฉัน